ท่านให้ถามว่าคนที่ไม่เคยปิดทองพระนะมีไหมที่เนี่ย
โอ้หายากส่วนมากก็ปิดกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ใช่ แต่ว่าเมณฑกาเศรษฐีเริ่มต้นจากทองไปวางไว้ที่แต่หลุมส้วม
อ้าว
แผ่นเดียวนะ
ไม่ได้ปิดพระอะไรเลยเหรอ
ก็จนขนาดโอ้โหจนขนาดจันเลยแต่ยังไม่แก้ผ้าพันหัวเหี้ยเลย
โอ้ <laughs> โอ้มีเรื่องต่อ
แกจนขนาดนั้นใจมีศรัทธาบ้านอยู่ข้างวัด แต่หาเช้ากินค่ำเวลาจะไปทำบุญก็ไม่มี
ครับ
นี่มันในเมื่อเขาสร้างวัดเสร็จเขาสร้างส้วมเสร็จเขาขุดหลุมแล้วใช่ไหม
ครับครับ
ขุดหลุมขี้ ก็ตั้งใจสองคนตายายกลางคืนเอาทองไปปิดขุดหลุมส้วมเป็นการบูชาพระรัตนตรัย
ครับ โอ้
แค่นั้นเองนะ
ครับครับ
ตายจากนั้นแล้วสองคนตายายก็ไปเกิดเป็นเทวดากับนางฟ้า
โอ้โห
ลงมาจากเทวดากับนางฟ้าก็มาเป็นมหาเศรษฐีนะบุญเท่านั้นน่ะนะ
โอ้โห
เอ้ต่อมานี่เมื่อเป็นมหาเศรษฐีแล้วนะ
ครับครับ
ก็วันหนึ่งไปเฝ้าพระราชาไปเจอปุโรหิตเข้าก็คันแกรกๆนะ
<laughs> โลหิตเลยครับ
ก็ถามว่าท่านอาจารย์เหตุการณ์ต่างๆจะพึงมีกับบ้านเมืองไหม ท่านปุโรหิตก็บอกว่าไม่มีแต่เหตุมันจะมีพิเศษ นั่นคือนับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปฝนจะแล้งไป3
เออ
ปี
โอ้โห
ชาวบ้านจะลำบากจะอดข้าวอดปลากัน นี่ท่านกลับมาบ้านก็สั่งซื้อข้าวเป็นการใหญ่
ครับ เออ
ไม่ใช่ใส่ฉางเดียวล่อหลายฉางเลยนะถ้าที่เงินจะมีใช่ไหม
ครับ เตรียมเต็มที่
ฉางไม่พอใส่พร้อมพอไม่พอใส่กระบุง
โอ้โห
กระบุงไม่พอใส่ขยำกับดินเหนียวทาฝาฉาง
โอ้โห
เก็บขนาดหนัก
ครับ
นี่ฝนมันก็แรงจริงไอ้ปีแรกแรงเนี่ยคนชาวบ้านยังไม่อดทีเดียวของเก่ามีใช่ไหม
เออยังพออาศัย
พอเริ่มปีที่สองเขาก็เริ่มไม่มีจะกินกัน
อืม
แกก็เลยสงสารชาวบ้านแจกข้าวที่
อ๋อใจดีนะครับครับ
นะ แจกข้าวไปปีที่สองก็ยังดีพอถึงปีที่สามแหงแก่แล้ว
อะไรแหงครับคุณพ่อ
ไม่มีจะกินเองเดี๋ยวหมดแจกไปแจกมาหมด
โอ้โห
ไอ้ข้าทาสหญิงชายในบ้านก็ตั้งหลายร้อยคนนะเศรษฐีนี่นะ
ครับ
ในที่สุดก็ต้องปล่อยข้าทาสหญิงชายบอกใครอยากจะไปไหนก็ไปแต่พ้นจากความเป็นทาสหนี้สินไม่ต้องใช้กัน หากินตัวเองแต่คืนอยู่กับฉันพวกเธอก็ตาย
อ๋อ อืม
แต่ก็มีคนเดียวทาสชื่อในบุญไม่ยอมไปผมขอเป็นทาสต่อไป
จ้ะ โอ้จงรักภักดี
แล้วต่อมาในขั้นสุดท้ายก็เหลือข้าวสารอยู่หม้อเดียว
โอ้โห
หุงข้างสุดท้ายใช่ไหม
ครับครับ
ในตอนเช้าท่านก็ไปเฝ้าพระพุทธพระมหากษัตริย์กลับมาวันนั้นบังเอิญพระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติ
อ๋อ
นั่งดูปั๊บบนเขายอดเขาคัตมาศ อีบ้านนี้มีข้าวอยู่หม้อกูฉะแล้ววะ จะสงเคราะห์ใช่ไหม
<laughs> อ๋อจะสงเคราะห์
ท่านก็เหาะมาแล้วก็ลงมาเพื่อบิณฑบาต มายืนอยู่ท่านมหาเศรษฐีเห็นข้าวก็ถามเมียที่แรกกลับมาจากเฝ้ามหากษัตริย์ก็ถามเมียบอกว่าข้าวเรามีเท่าไหร่
ครับ
เมียกับภรรยาสองคนตอบเหมือนกัน
โอ้โฮก็คนคนเดียวกันไหมล่ะ
ไอ้บางคนไม่เรียกภรรยาบางคนเรียกเมียที่พูดกันอย่างบ้านภรรยาผมยาผมมาเจอถึงบ้านเมียเมีย
อ๋อก็เลยรีบพูดควบไปเลยอ๋อ
พูดสองอย่างการเขาค้านการเขาค้าน
การ <laughs> ครับๆแหมฉลาดฉลาดอืม
เป็นการป้องกันตัว ก็เรียกว่าถามภรรยาบอกว่าข้าวมีเท่าไหร่ภรรยาบอกว่า ถ้าหุงได้หม้อเดียว
อ๋อ
ถ้าต้มได้2 วันแต่หุงได้วันเดียวนะ
อ๋อ
แกเลยตัดสินใจบอกเอางี้ก็แล้วกัน เรากินวันนี้หมดถ้าต้มพรุ่งนี้กินหมดก็ต้องตาย
เอา
ถ้าหุงยังไงกินข้าวสวยตายดีกว่า
อา
สั่งเมียหุงข้าว พอเมียหุงเสร็จเริ่มจะเจี๊ยะทำท่าจะยังไม่ทันเข้าครัวนะเขาบอกว่าเสร็จแล้วกับข้าวก็เสร็จข้าวก็เสร็จ
ครับ
พระยืนปั๊บหน้าบ้าน
เสร็จเลยนี่แหละ
ท่านเลยคิดในใจว่าชาติก่อนเราคงทำบุญไม่น้อยมันจึงอด
อ๋อ
ชาตินี้ถ้าเราใส่บาตรเราไม่ใส่บาตรวันนี้วันนี้มีชีวิต แต่พรุ่งนี้ก็ตาย
ครับ
ถ้าใส่บาตรวันนี้ข้าวหมดตายวันนี้ตายเพราะกำลังบุญใส่บาตรดีกว่า
โอ้
ได้ตัดสินใจกัน5 คนตัวท่านภรรยากับลูกชายลูกสะใภ้กับนายทาสนะ
อ๋อ
ร่วมกันไปใส่บาตรพระพุทธเจ้า พอใส่บาตรเสร็จก็อธิษฐานว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วผมเห็นธรรมนั้นเถิดครับ
อ๋อ
แล้วต่อไปอธิษฐานต่อว่า ผมจะเกิดชาติใดเช่นใดขอเป็นพ่อบ้านทุกชาติแกไม่ยอมเป็นผู้หญิง
อ๋อใช่
แม่บ้านก็บอกฉันเกิดทุกชาติทุกชาติแต่ยังต้องการเกิดอยู่ขอเป็นเมียคนนี้ต่อทุกชาติผูกขาด
โอ้
ลูกชายขอเป็นลูกทุกชาติ
ผูกขาด
ลูกสะใภ้ขอเป็นลูกสะใภ้ทุกชาติอิตาบุญบอกขอเป็นทาสทุกชาติ
โอ้โฮ
แจ๋วแจ๋วเหมือนกัน
แหมใจถึงทั้งนั้นเลย
บ้านนี้ก็มีสัจจะนะ
โอ้โฮหายาก
แล้วก็เป็นว่ากลับเข้ามาบ้าน พอตอนบ่ายๆหิวแล้วคนตั้งใจบุญ
อ้าวแล้วสิ นึกว่าจะใจบุญขนาดไหนยัง
ก็ยังใจบุญอยู่หิวนอนขมแมวขมแมวไม่มีแรงแล้ว
อ๋อ <chuckles>
ถามมัญญาบอกยายเอ้ย
เออ
ไอ้ข้าวติดก้นหม้อเม็ดสองเม็ดมันมีไหม
โอ้
เอางี้ก็แล้วกันนะเอาน้ำไปกรอกๆเพราะมีกลิ่นข้าวมาดื่มสักหน่อยเถอะมันจะตายก็ไม่ว่าหรอก
โอ้โฮ เออ เขาเรียกเศรษฐีกลิ่นนะ
จะ <laughs> ที่กิน
<chuckles> ครับ
นี่แต่ยายก็สงสารยายก็หิวใช่ไหมต่างคนก็ต่างหิวไม่ได้กินกันเลย
อา ครับ
ท่านยายก็เข้าไปในครัวดูจะเอาน้ำไปใส่หม้อ
ครับๆ
ล้างหม้อน้ำล้างหม้อ พอไปถึงเข้าบ้านเข้าในครัวเปิดฝาหม้อข้าวเต็มปรีข้าวสุกร้อนชึ่งมันก็หุงใหม่
โอ้
เปิดหม้อแกงแกงเต็มเปิดหม้อต้มต้มเต็มเปิดหม้อผัดผัดเต็ม
โอ้โฮ
มันเต็มไปทุกอย่างอาหารทุกอย่างที่เคยทำภาชนะมันเต็มหมด